สวัสดีสวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกดูสองท่านครับ ไอ้เหี้ย คือเพื่อนกันนอน นอนกันได้ยังครับนอนกันได้ยัง ทักทายกันทุกๆคนนะครับ ทำงานเหนื่อยวันนี้ สองท่านมีคนแอบมองเด้อแอบมองไหนนะแอบมองอยู่ โทรศัพท์แอนอีกเครื่องอยู่ไหนไม่รู้เลย ครับ เสียงพิณ เสียงพิณ อยู่ห้องเพตตี้ครับเพตตี้เพตตี้ ยาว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  อีกห้าทีผมจะลงแล้วครับอีกห้าที สวัสดีครับสวัสดีพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่มาเยี่ยมชมครับ เดี๋ยวห้าทีก็ลงแล้วครับ ดึกแล้วครับ